เฮ้ยครูตั้งกล้องแล้วอย่าดัง
นั่งที่นั่งที่
หายอ่ะ หัวหน้าดังฟัง
บอกเขา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูมึงไม่ใช่หัวหน้าอย่าดื้อ
เอาสมุดวิทย์ขึ้นมาแล้วก็เขียนวันที่
เนี่ยเขียนเรียบร้อยแล้วครู
เขียนวันที่รอ
ครูมันหายไปไหนเนี่ย
เขียนวันที่รอเลยใครยังไม่ได้เขียนวันที่เขียนรอเลย
ไม่ใช่ของเพื่อน ไปมาก่อนครูมันหายไปไหนผมไม่รู้
มีเปล่า
ก็เขียนตั้งนานแล้วค่ะ
ถ้าเขียนแล้วรอเพื่อนแป๊บนึง
เขาเขียนตั้งนานแล้ว นี่มันเขียนว่าสิงหาคมอ่ะก็ลบแล้วเขียนใหม่เนี่ย โอ้โห แม่งมาด่าหนูควายครู มึงอย่าด่าเพื่อน อันแล้วที่ไอ้แก้วไม่ด่าไอ้ แบบที่มันด่ากูไอ้ มันเป็นเพราะมันแรงอ่ะ ก็กูรู้นะตอนที่แก้วมันด่า อะไรเลย ไม่ใช่ตัวแบบ พูดกว่าที่มันด่า แล้วก็แบบ ทำไมคุณเขียนที่ เรือหายเลยนะ เรือหายแล้วก็แบบเรือหายไปสอีบอแล้วก็หายใช่ไหม
ใช่เขียนตามเลย
เรือหายก็จะเป็นสอีบอ ไม่ใช่ ไอ้ยี่เปิดเกมฟัง
ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วเขียนชื่อเรื่องตามเลย
มา พ่อแม่ไม่ล้างท้องเลย ใช่ไหมครู
กูอยู่หอ
อยู่หอมันทำโอเคแล้วผมจะไปต่อไม่กาอยู่ร้านดอกไม้
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูจะไม่เลยทะเล จะไม่ โอ้กูอยู่หอไง
ได้
ก็บอกมาได้ไง ขอขา โอ้ขาที่มันมีเซเว่นเหรอ
ได้เดี๋ยว
ครูจะมีเซเว่นเหรอ
นั่ง นั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อน นี่เดี๋ยวมีจุดประสงค์ให้
กูจะรีบเด็ก กูรีบไปนี้ กูเขียนเลยนะครู
เขียนเลย จุดประสงค์เขาบอกว่าในชั่วโมงนี้เราจะเรียนในเรื่อง แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสจุดประสงค์ก็คือ สังเกตและเปรียบเทียบอธิบายแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุวัตถุอะไรที่เคลื่อนที่บ้าง
ไม่
อะไรที่เคลื่อนที่
สัตว์
คนเดินใช่ไหม
ก็แมวสัตว์
แมวทำอะไร
เดิน
แมวเดินวิ่งได้ไหม
ได้
เคลื่อนที่
วิ่งเร็ว
รถยนต์ได้ไหม
ได้
รถยนต์ได้
รถเครื่องก็ได้ ครู เสือครู
ได้ห มือนกัน
เป็นกระต่ายแหม่อะไรที่เป็นปลาอยู่ใน โอ้ปลาเคลื่อนที่ได้เพราะว่า
ได้
เต่าอะเต่าก็เคลื่อนที่ได้ เต่าเคลื่อนที่ไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ ได้มันช้านี่เก่ง โอ้คนเป็นเด็กบ้าครูรู้จักสล็อตไหมพี่หนูขอ
รู้จักรู้จัก
รู้จัก ฮิปโปโปเตมัสไหม
รู้จักเหมือนกันเนี่ยอันนี้ฮิปโป
พี่ผมชื่อหมี รู้จักช้างไหม เนี่ยคนอ่ะมันนั่งใกล้หนูเลยนั่นน่ะมันอยู่ตรงนี้เองเลยครู
ใช่เหรอ เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อเราแทนเป็นชื่อสัตว์แทนได้ไหม
อันนี้กระต่ายครูอันนี้หมี
ให้เลือกชื่อสัตว์มา
หนูเลือก
ทีละคนทีละคนทีละคน
หนูขอก่อน
ทีละคนทีละคน
หนูขอก่อนหนูขอกระต่ายหนูขอหมี
อ่า อ่า
โอ้ทำไมครูรู้ไหมทำไมมัน จึงแปลว่า
ครูผมขอปลาวานผมปลาวาน
เพราะว่ามันเป็นคำหยาบ
รักทุกอย่าง
อ่า
แปลว่าครูน้องเหมียว
เลย
อ่า
และผมฉลาม
อันนี้ก่อนแบงค์จะเป็นอะไร
ครูขาหนูอยากเป็นหมาเป็นน้องเหมียว
ฉลาม อ่ะ
หนูอยากเป็นหมา
เป็นกระต่ายหรือว่าเป็นน้องเหมียว
น้องเหมียวดีกว่า
ครูผม
ครูขาหนูอยากเป็นกระต่ายครูขาให้เตยเอาน้องเหมียวไปแล้วกระต่ายดีกว่าน้องกระต่าย
ขอเปลี่ยน ครับ
อ่าไปตอง
ผมเป็นเสือโคร่ง
อ่า
แล้วครูขา
บอยบอยบอยมานั่งนี่ก่อน
หนูอยากเป็นน้องหมา
อ่า
ครูผมขอเปลี่ยนได้ไหม
ไปตองตองเป็นกระต่าย
ผมขอเปลี่ยน
มีครูบอยเป็นอะไรเสือโคร่ง
เสือโคร่ง
ไข่มุกเป็นอะไร
หมา
หมาแม็กเป็นอะไร
ครูผมขอเปลี่ยน
อยากเป็นอะไรเอาที่ อยากเป็นสิงโตไหม ไม่อยากเป็นอะไรด้วยเอาเป็นแม็กก็ได้ให้เป็นแม็ก
ครู ผมขอเปลี่ยน
อันนี้เป็นน้องเหมียววันนี้เราจะมาเรียน แรงสัมผัสและแรงอะไร
ไม่สั่ง
ไม่สัมผัส ไม่สัมผัสแรงสัมผัสก็คือเช่นถ้าสมมุติว่าครูเขย่าบวยอ่ะ เขย่าเขย่า
อันนี้มีแรงสัมผัส
อ่ามีแรงสัมผัส
จะรู้สึก
วางไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่าเราเคยเห็น
แกแค่ตังค์นะ
เคยไปบิ๊กซีไหม
เอ้ย
บิ๊กซีเขาจะมีรถเข็นใช่ไหม รถเข็นของ
ไปใช้เต็มที่
ถ้าสมมุติว่า รถเข็นวางอยู่เฉยๆเนี่ยจอดอยู่เฉยๆอ่ะแล้วเราไม่ได้ ไปเข็นมันอ่ะมันจะมีแรงสัมผัสไหมครับ
ไม่
ไม่มีเพราะว่ามันอยู่เฉยๆใช่ไหม
มันต้องเป็น
ถ้าสมมุติว่าครูไปบิ๊กซีเงี้ยหรือว่าพวกเราไปบิ๊กซีอ่ะ แล้วเราไป เข็นรถเข็นให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลังอ่ะ
แล้วผม
เรียกว่ามีการอะไร
แรงสัมผัส
มีแรงสัมผัสถ้าสมมุติว่า เรายืนอยู่ห่างๆแบบเนี้ย เหมือนครูอยู่กับใบตองเนี้ย
ก็สัมผัสตัวเรา
ใบเตยเงี้ย
เนี่ยอะไรหนูจะโอ้แมวเหมียวไม่ใช่หรอ
แมวเหมียวแมวเหมียวครูยืนห่างกับแมวเหมียวเงี้ย แล้ว ต้นมะละกอต้นนั้นอยู่ดีๆลูกมันก็หล่นลงมาเรียกว่ามีการสัมผัสไหม
ครูเราเป็นสัตว์
มีไหม
ครูหนูถามหน่อยแล้วครูเป็นสัตว์อะไรอ่ะ
แล้ว
ครูเป็นจระเข้
ครูเป็นจระเข้
ฮะ
แล้ว
ครูจระเข้ พ่อคนไหนแปลว่าอะไร
ครอโคไดแปลว่าอะไร
จระเข้
จระเข้
พวกเขาเป็นงูเหลือมงูเหลือมฆ่าเสือดาวได้เพราะงูมัน งูเหลือมฆ่าไปต่อยไม่ได้
เดี๋ยวกลับมาที่ต้นมะละกอเราก่อนต้นมะละกอเราถ้าสมมุติว่าครูไม่ได้ไป จระเข้ไม่ได้ไปทำอะไรกับต้นมะละกอเลยแต่อยู่ๆลูกมะละกอผลมะละกอตกลงมาแสดงว่ามีแรงสัมผัสไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าครูไง
มะละกอ
ครูยืนอยู่กับ
ตกใส่หัวจระเข้
ห่างจากต้นใช่ไหม มีอะไรอีกที่ไม่ใช่แรงสัมผัส
ฉลาม
ที่ไม่ใช่เกิดการเคลื่อนที่
แบบ หนังสือว่ามันหล่นไปโคหนังสือมันเต่า เต่า เต่า เอง
เช่น อะไรอีกถ้าสมมุติว่า ครู วางลูกวอลเล่ วางลูกวอลเล่ไว้บนโต๊ะ แล้วก็อยู่ๆลูกวอลเล่ อยู่ๆก็ตกลงมา
มันคือไม่ใช่แรงสัมผัส
แต่เราไม่ได้ไปโดนมันเลยมันจะมีแรงสัมผัสไหม
ไม่
ไม่มี
มีครับไปเจ็บ
ใครเขียนบนกระดานเสร็จแล้ว เขียนชื่อในใบงานแล้วรอทำพร้อมๆกันเดี๋ยวจะจระเข้จะให้สัตว์ทุกตัวเลยทำใบงาน
ใครเนี่ย
ใบงานอันนี้ คนกำลังทำอะไรอยู่
การขนของ
กำลังผลักของไปข้างหน้าใช่ไหม อันเนี้ยเขามีอะไรด้วยเขามีอะไรอยู่ในมือ เชือกแสดงว่าเขาทำไม
ลาก
ลากหรือว่าดึงใช่ไหม
ไอ้ที่ว่าหลวนอ่ะ
อันนี้คือต้นอะไรเห็นผลไหม
ต้นไม้
เห็นไหม
ต้นไม้
มีต้นอะไรลูกแดงๆแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอยู่ๆลูกแอปเปิ้ลมันก็ตกมาแสดงว่ามันมีแรงสัมผัสไหม
ไม่
ไม่มี อันนี้คนกำลังทำอะไรอยู่เข็นรถเลย
รถ
รถเข็น
ได้สัมผัส
ได้สัมผัส แสดงว่าเรารู้กันแล้ว
ป่า
ถ้าอันไหนมีแรงสัมผัส ก็ให้เขียน
พูดแล้วข้อสุดท้ายเรา
เขาบอกว่าเด็กให้สัตว์ทุกตัวสังเกตการแรงที่มีกระทำต่อวัตถุ
ก็ช่างเสร็จแล้ว
แล้วบอกว่าแรงสัมผัสนั้นมีแรงสัมผัสไหมแล้วให้เราเขียนถ้าอันไหนมีแรงสัมผัสเราก็ ติ๊กถูกก็ได้หรือว่าจะเขียนลงไปก็ได้ว่ามีแรงสัมผัส ติ๊กกระดาษข้างล่างเขาบอกว่าให้สัตว์ทุกตัว เติมข้อความแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสให้ตรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ข้างล่าง ถ้าเราเห็นว่าถีบรถจักรยานเนี่ยเราสัมผัสไหมมีแรงสัมผัสไหม มีถ้ามีแรงสัมผัสเราก็เขียนไปเลยมีแรงสัมผัสแล้วก็เขียนไปเติมไม่มีแรง
คนยังไม่เสร็จ
ข้อหนึ่ง
โอ้ ยแก้มันยังไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้เหรอ
อันแรกเราหนูไปก่อน
ข้อหนึ่งถีบจักรยาน แรงสัมผัสใช่ไหมครับ
ภาษาไทย
ข้อสอง มะม่วงหล่นจากต้น
ไม่ใช่
แรงไม่สัมผัส
ข้อสามใช่ ข้อสามใช่
เขียนแบบนี้
ผมรู้
เขียนแบบนี้ในใบงานเราเลย
อันนี้
เดี๋ยว เรา
อันนี้โต๊ะไอ้เด็ก
ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง
แต่ไม่ตบอะค่ะ
ฟังก่อนฟังก่อน
นี่ปลาเปียก
เอาเงียบ ถ้า เราจะมาสรุปกันก่อน ถ้าสมมติว่า วัตถุ หล่นลงมาจากต้นไม้เฉยๆผลไม้หล่นมาจากต้นไม้เฉยๆมีเรียกว่าแรง ไม่สัมผัส แต่ถ้า วัตถุมีการเคลื่อนที่ที่เราเช่นเราเข็นรถเข็นไปข้างหน้าหรือว่า เรียกว่ามีแรงสัมผัส
ไม่ครูเลยนะที่มีแรงสัมผัส
มีแรงสัมผัสถ้าเราเขย่าตัวเพื่อนนี่มีแรงสัมผัสไหม
ไม่
มี แสดงว่าเข้าใจกันแล้ว ถ้าใครยังไม่เสร็จเอาไปส่งครูที่โต๊ะครูก็ได้
ครูเปิดหลังนะ
เดี๋ยวหมดชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวบอกทำความเคารพก่อน
นักเรียนทั้งหมด ขอพักผ่อน ขอ